สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bug555 และนี่คือ Twisted Metal ความเดิมตอนที่แล้ว
บังไฟฟันเนี่ยมันโดดมา ลุงขอไอติมขอไอติมที่หนึ่งลุงไหนครับ และ Spectre ใส่เกราะป้องกันยิง และ ทิ้งแฮมเมอร์เฮดโดนจรวดสวิตทูธและเปิดโอนเข้าไปครับ เอารอสอง
ข้าจะประมาทในแมตช์นี้ไม่ได้เด็ดขาด stage ที่2มอสโก ข้าต้องล้างแค้นให้ได้ รถของพวกข้ามันยังไม่ได้เอาจริงยังไงล่ะ ใช่ไหมพี่ไม้ ไม่จริง แมตช์ที่แล้วน่ะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ไม่มีใครชนะราชาได้หรอกนะ ข้าจะกลืนกินวิญญาณพวกเจ้า และนี่คือผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดของเรา stage ที่2เริ่มได้ และเปิดมานะครับแมตช์นี้มีผู้เข้าแข่งขันใหม่2คนนะครับ
โอ้และ Spectre ก็เล่นงานทัมเปอร์ก่อนเลยนะครับ แล้วยิงจรวดต่อมิสเตอร์สลิมเข้ามาขวางการโจมตีของ Spectre Spectre ต้องหนีก่อน และอีกฝากหนึ่งของสนามทัมเปอร์ไล่ล่าแฮมเมอร์เฮดอยู่นะฮะ โอ้และมิสเตอร์สลิมเป็นมือที่ 3 เข้าไปขัดขวางการโจมตีของทัมเปอร์ทำให้ ทัมเปอร์ต้องกลับมาเล่นกับมิสเตอร์สลิมแทนฮะ oh my god และนี่คือ Spectre นะครับ ชิงความได้เปรียบ มิสเตอร์สลิมตกอยู่ในสภาวะย่ำแย่แล้วนะครับ และ พ่ายแพ้ไปในแมตช์นี้ แฮมเมอร์เฮดโผล่มาจากไหนไม่รู้นะครับ Spectre ยิงไป โอ้หลบได้อย่างเฉียดฉิวเลยนะครับ Spectre แฮมเมอร์เฮดพลาดท่าเสียท่าให้ Spectre ไปแล้วนะฮะ Spectre กลับมาตั้งหลักจากจุดที่ปลอดภัยแล้ว และเขาเจอเป้าหมายคือแฮมเมอร์เฮดเขาจะทำยังไงกับแฮมเมอร์เฮดต่อนะฮะ แฮมเมอร์เฮดอยู่ในจุดที่เสียเปรียบนะครับ เขาต้องถอยกลับไปตั้งหลักก่อน Spectre เห็นเหยื่อแล้วฮะ เขาจะทำได้หรือไม่ สองคนนี้เผชิญหน้ากันแล้วนะครับ เขาใส่กันแล้ว ตัดไปที่อีกมุมหนึ่งของสนาม ดูเหมือนจะมีศึกสามเส้าระหว่างแทมเปอร์ เอ็กเซลและมิสเตอร์กิมนะครับ และมีมือที่ 4 เข้ามานะครับ Spectre มาจากไหนไม่รู้นะครับ โดนลูกไฟไปแล้วทัมเปอร์ ดูเหมือน Spectre จะเสียเปรียบนะครับ โดนลูกหลงของ Excel นะฮะ และเขาตกอยู่ในสภาวะย่ำแย่แล้วนะครับ เมอร์เฮดเห็น Spectre แล้วนะครับ เขากำลังจะไปหาเหยื่อของเขาแล้วนะฮะ Spectre กำลังจะหนีการไล่ล่าของแฮมเมอร์เฮดได้หรือไม่ แต่มิสเตอร์กิมก็ตกอยู่ในสภาวะย่ำแย่เช่นเดียวกันนะครับ เอ็กเซลกำลังมองหาเหยื่อของเขานะครับ นั่นก็คือมิสเตอร์กิมและเทมเปอร์ แฮมเมอร์เฮดเล่นได้รัดกุมมากเลยนะครับ เขาไม่เสี่ยงกับอะไรทั้งนั้น และเขาวิ่งวนไปรอบๆ เอ็กเซลเจอเป้าหมายของเขาแล้วนะฮะนั่นคือเทมเปอร์ตัดมาที่ Spectre นะครับ เขาจะรอดหรือไม่ เขาต้องซ่อมรถโดยด่วนนะครับ แต่เขาโอ้ ยังไม่ทันขาดคำนะครับ Spectre โดนสายฟ้าฟาดจากสนามแฮมเปอร์พุ่งชน Spectre ไม่ให้ทันตั้งตัวนะครับ Spectre ยิงจรวดเข้าไปและน้ำแข็งเข้าไป และยิงปืนกลใส่ทัมเปอร์ส่งผลให้ทัมเปอร์พ่ายแพ้ไป และเหตุการณ์ต่อเนื่องเลยนะครับ Spectre เห็น Excel และโดนจรวดของ Excel ตีวงหันกลับมาเล่นด้วยแล้วนะครับ เปิดด้วยคลื่นเสียง ส่งผลให้ Spectre กระเด็นติดกำแพงไปนะครับ แล้วเขาสวนการโจมตีด้วยน้ำแข็งกระหน่ำด้วยปืนกลและต่อด้วยลูกไฟโดนไม่ยั้งเลยนะครับ Excel ตกอยู่สภาวะย่ำแย่แล้วนะครับ และโดนน้ำแข็งเข้าไปครับ Spectre รัวปืนกลโอ้ และแฮมเมอร์เฮดมาจากไหนไม่รู้นะครับ และ Spectre ก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับกำลังไล่ล่าโอ้ และ Spectre พุ่งชน Excel ทำให้แตกทั้งคู่ไปเลยนะฮะ สถานการณ์เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ เหลือผู้เล่นอยู่ 3 คน ได้แก่มิสเตอร์กิม แฮมเมอร์เฮดแล้วก็ Spectre นะครับ แฮมเมอร์เฮดยังวนอยู่รอบนอกนะครับ แล้วเขาได้เจอ Spectre เขาให้แล้ว Spectre มองหาแฮมเมอร์เฮดนะครับ เขากำลังจะเผด็จศึกแฮมเมอร์เฮดหรือไม่ แฮมเมอร์เฮดตกอยู่ในสภาวะย่ำแย่แล้วนะครับ เขาหนีการโจมตีจาก Spectre Spectre ไล่ล่าอย่างไม่หยุดยั้ง และชนพุ่งชนเข้าไปโดนน้ำแข็งจรวดไปอีกลูกหนึ่ง ตามต่อด้วยลูกไฟ Spectre รัวปืนแล้วมีมิสเตอร์กิมเข้ามาจากจุดนี้ชุลมุนวุ่นลัก และเป็นไงครับ Spectre ใช้ซากรถในการตั้งหลักนะครับ แล้วเขาจะทำยังไงต่อนะครับ ดูเหมือน โอ้ และจังหวะนี้สุดยอดมากเลยนะครับ Spectre ยิงจรวดกลับหลังไปโดนมิสเตอร์กิมส่งผลให้ Spectre เป็นฝ่ายชนะในแมตช์นี้นี่ และเราก็ได้ผู้ชนะของเราแล้วนะครับ ในแมตช์นี้นั่นก็คือ Spectre
Stage ต่อไป ปารีส โปรดติดตามตอนต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ